พิ่มพลังงานในระดับเซลล์เลย แล้วมันกระตุ้นยีน longevity ถ้าวันนี้เรายังอายุ ยี่สิบ ปลายๆ สามสิบ เราอยากดูแลสุขภาพแต่เราต้องทำงานหนัก เราก็ต้องเอาอันเนี้ยเข้าไปช่วย resveratrol มันจะเข้าไปช่วยได้ดีกว่า antioxidant ตัวอื่นๆ คือเขาเด่นเรื่องนี้เลย แล้วที่สำคัญคือเขาฟื้นพลังงานในไมโตคอนเดรีย คือหมายว่ามันเพิ่มจำนวนไมโตคอนเดรีย แล้วมันก็เพิ่ม เอ็น เอ ดี พลัส ถ้าวันนี้เนี่ยเราอยากจะ save เราอยากจะแบบเออขอตัวหนึ่งที่แบบดูแลทั้งสุขภาพองค์รวมเลย พี่คิดว่าหลอดเลือดและหัวใจเป็นหนึ่งสิ่งที่เราจะต้องดูแลเผื่อเอาไว้ในอนาคต เพื่อไม่ให้เราอ่ะเป็นโรคเสื่อมที่ต้องมากินยา แล้วก็แบบป่วยติดเตียงสุดท้ายเสียชีวิตในที่สุดอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ย resveratrol เนี่ยมันมีฤทธิ์ในการกระตุ้น nitric oxide synthase ตัวนี้มีผลที่ทำให้หลอดเลือดและหัวใจทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็เจ้า resveratrol โดยเฉพาะนะคะ ถ้าเราใช้ form liposomal trans resveratrol คือ resveratrol เนี่ยมันจะมี cis form กับ trans form trans form จะคงตัวได้ดีกว่า แต่ resveratrol เนี่ยมันดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดเอาไปใช้งานได้น้อยมาก แค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เอง ทีนี้เนี่ยถ้าเราทำเป็น liposomal trans resveratrol มันมีงานวิจัยเลยว่ามันเพิ่ม bioavailability หมายถึงว่าการที่ร่างกายเอาไปใช้เนี่ยได้มากถึง สามถึงสี่ เท่าในงานวิจัย สารต้านอนุมูลอิสระทั่วไปวิตามินทั่วไปเนี่ยมันเหมือนมันแค่เป็นตัวต้านอนุมูลอิสระ คือเท่ากับว่าเราเกิดความเครียดไอ้ตัวนี้ก็ไปล้างพิษจากความเครียดออก แต่ resveratrol นอกจากมันเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระแล้วอะมันเป็นตัวที่สั่งให้เซลล์เราเนี่ยสร้างระบบปกป้องตัวเอง คือทำให้เซลล์เราเนี่ยมันไม่ถูกทำร้าย ดังนั้นมันก็ไม่อักเสบ มันก็ไม่ aging มันก็ไม่แก่ มันก็ฟื้นฟูตัวเองได้เร็ว แล้วมันก็คือเรียกว่าคงสภาวะความเด็กความแข็งแรงได้นาน เออ มันถึงเหมาะกับคนในวัยนี้ เหมาะกับคนทำงานในยุคนี้
โปรสุดคุ้มเมื่อซื้อเซตสามกล่องแถมฟรี หนึ่ง กล่อง ราคา สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ทักแชทปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้เลย ส่งด่วน ส่งฟรี ส่งตรงจากบริษัททุกออเดอร์ โปรดระวังของลอกเลียนแบบ